ป่วยลูกไม่มีเงินไปเรียน
พี่ฟิล์มค่ะ ขออนุญาตกล้องนี้นะคะหนึ่งสองอีกทีนะคะ
ยื่นมือเข้าช่วยลาล่าค่ะ
ครับ ก็ยังงงว่าผมเป็นข่าวเลยเหรออะไรเงี้ยปกติผมก็ช่วยอยู่แล้วนะช่วยไม่ใช่แค่พี่ลาล่าหรอกใครที่แบบเป็นครอบครัวเราอ่ะเราก็ช่วยอยู่แล้วเพราะว่าสงสารเขาคือเขาลงข่าวมาแต่ผมช่วยนานแล้วนะแต่เหมือนเขาบอกผมก็ถามทำไมเพิ่งเป็นข่าววะเขาบอกฉันเพิ่งตัดต่อเสร็จอะไรเงี้ย <laughs> คือเหมือนแบบเขาจะมีทีมงานของเขาทำคลิปทำอะไรที่มันให้มันตลกอ่ะ ผมก็บอกว่าอ๋อก็ช่วยไปมันก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเราไม่ได้ให้ไปเลยแบบนั้นนะคือก็อย่างที่เขาบอกคือเราให้เขายืมแต่ว่ามันไม่ได้แบบว่าไม่ได้ผมแบบโอ้ยรวยมากเอาไปเอาไป
อืม
มันไม่ใช่อย่างนั้น
แค่ไปคือ200,000
ใช่ครับ
เออเออ
เพราะว่าก็จากที่สอบถามคือเขาก็ อยู่ๆก็ไม่มีรถอ่ะ
อืม
เราก็มองว่าชีวิตผู้หญิงอ่ะมันก็สำคัญนะ แล้วแกก็อายุก็ ประมาณนึงแล้วอะไรเงี้ย
เออ
คืออยู่ๆให้นั่งแท็กซี่ทุกวันมันก็ไม่ใช่เรื่อง
อืม
ผมก็บอกว่าแค่นี้เองมันก็ไม่ได้ลำบากอะไร
อย่างตัวเขามีการเข้ามาหยิบยืมก่อนไหมคะก่อนหน้านี้
ไม่มี
อธิบาย
โอ้ยส่วนใหญ่ลองดูในพวกที่เขาชอบลงในโซเชียลของเขาได้ว่า กี่ปีกี่ปีผมก็เป็นกันแบบนี้แล้วก็อย่างช่วงตอนแรกโควิดมาใหม่ๆเมื่อเกือบ2ปีที่แล้วเนี่ยผมก็เข้าไปเอาหน้ากากไปเข้าขายบอกว่าพี่ขายหน้ากากนะตอนนี้กำลังดีเลยเงี้ยให้เขามีรายได้นะช่วงนั้นเอาเขามาถ่ายรายการโปรโมทที่เราทำเป็น production ของเราเองอะไรเงี้ยก็ให้ค่าตัวเขาทั้งสองคนแหละ
อืม เออ
คือมันผูกพันกันนะครับแล้วคือเราโตมาพร้อมกันเราเข้าวงการมาพร้อมกันเรารักกันเนี่ย
อืม
มันก็ใครก็ตามอ่ะที่แบบที่นับว่าเป็นครอบครัวเนี่ยมันก็ไม่ควรทิ้งกัน
อย่างตัวเขาอะค่ะเราเห็นความลำบากของเขายังไงบ้าง
จริงๆถ้ามองผิวเผินเนี่ยเห็นว่าเขาขำทุกวันเนี่ยมันก็มองว่าไม่ลำบากนะแต่จริงๆแล้วลึกๆกับผมเชื่อว่าไม่ใช่แค่เขาหรอกผมเชื่อว่า อาชีพที่เป็นนักร้อง ยิ่งลูกทุ่งเนี่ย ร้องไห้ทุกคน สตริงยังร้องเลยคือเอาง่ายถ้าเกิดผมไม่มีธุรกิจผมก็ร้อง แต่ว่าผมก็ปูทางของผมไว้นานนมละเพราะผมรู้ว่าแบบอนาคตมันไม่มีอะไรแน่นอนอะไรอย่างนี้ผมเชื่อว่าทุกคนร้องไห้กันหมดนะปัจจุบันนี้ยิ่งเศรษฐกิจแบบนี้บวกกับงานอีเวนต์จัดไม่ได้แบบนี้ยิ่งนักร้องลูกทุ่งเนี่ยหางานได้ตามอะไรโรงเบียร์แล้วก็งานวัดมันมีแค่2ที่นี้เท่านั้นอ่ะที่จะรับนักร้องลูกทุ่งไปร้องอ่ะผมก็รู้เลยว่าเขาต้องลำบากแน่นอนแต่ผมก็ไม่เคยที่แบบไป โทรไปถามหรือโทรไปยุ่งอะไรนะเพราะว่าถ้าเขามีความสุขมันเราไม่ยุ่งอยู่แล้วแต่พอว่ามันดันมีข่าวไงว่าเขาขายรถ ผมก็โทรไปตั้งแต่วันแรกเลยว่าเฮ้ยพี่เดือดร้อนเปล่า ถ้าเดือดร้อนก็บอกมานะ ก็เขาก็ถึงจะกล้าพูดออกมาว่าหนักเลย <laughs> ผมก็แบบเอาไปเถอะเอาไป
แล้วก่อนอันนี้กับพี่ลาล่าเองเราเคยได้ช่วยเหลืออะไรบ้างไหมคะ
เราช่วยเหลือกันมาตลอด
ประจำครับประจำ
อย่างเช่นเรื่องอะไรอะพี่ฟิล์ม
อย่างเช่นที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้ว่าตอนโควิดใหม่ๆเงี้ยผมก็โทรไปเหมือนกันว่าลำบากไหมเป็นไงบ้าง พอรู้อยู่แล้วว่าต้องโดนแน่นอนเขาก็บอกว่าหนักเลยเหมือนกันผมก็แนะนำว่า พี่ควรจะหาขายแอลกอฮอล์นะเพราะว่าแบบใน เศรษฐกิจแบบนี้แล้วก็ในคนตื่นตระหนกตกใจแบบนี้พี่ควรจะจับธุรกิจตัวนี้นะ พี่ควรจะเอาหน้ากากผมไปขายนะพี่ควรจะวางเส้นทางแบบนี้นะพี่ควรจะ save ทุกทางที่มันเป็นรายจ่ายนะคือผมเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วแล้วผมก็วางแผนชีวิตตลอดเวลาอยู่แล้วผมก็เลยไปวางแผนชีวิตให้เขา
คือก่อนอันนี้ ไม่ได้ให้เป็นเงินแต่ว่าให้เป็นอาชีพแทนอย่างเงี้ย
เงินก็ให้แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นก้อนใหญ่อะไรขนาดนี้
อา
แต่ก็มีชาวเน็ตบางรายแบบพูดว่าเอ้ยก่อนหน้านี้คือพี่ลาล่าก็อยากจะปลดภาระหนี้สินเรื่องรถ
ใช่ ครับไปเพิ่มหนี้สินให้เขาไหมใช่ไหม
ใช่ อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนพี่พศเขาแซวเมื่อเช้าก็อ่านอยู่เหมือนกันจริงๆแล้วต้องบอกงี้ครับว่าเราอย่าไปคิดถึงปลายทางเลยเอาต้นทางให้รอดก่อนดีกว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยเรามองแค่ว่าเขาเป็นผู้หญิงเนี่ยแล้วถ้าเกิดว่าเขาเดินทางด้วยแท็กซี่ตลอดเวลาหรือมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ย ผลเสียมันน่าจะเกิดมามากกว่าถ้าเกิดว่า อะไรมันไม่ดีเกิดขึ้นเนี่ยเราอาจจะแก้ไขไม่ทันแต่สิ่งที่เราเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยมันเป็นน้ำใจที่เรามอบให้กันมากกว่าคือเขาอาจจะไม่ต้องเอาไปดาวน์รถก็ได้แต่หลักๆเลยผมเห็นว่าเขาเดือดร้อนตรงนี้เขาแค่เอาไปดาวน์รถ แต่กับการที่ผมคำนวณให้เขาแล้วด้วยว่าพี่ต้องผ่อนเดือนเท่าไหร่พี่ต้องทำยังไงเนี่ยแล้วผมก็แนะนำทุกวิถีทางไปเขาหมดแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเขาเองละว่าเขาจะใช้ความรู้ความสามารถของเขาพยุงตัวเขาเองไงแต่ผมเชื่อเขาว่าพี่เขาเก่งเขาทำได้อยู่แล้วผ่อนรถแค่เดือนละ10,000 กว่าบาทไม่เป็นไรหรอก
คือ
หลายคนจะกลัวมีปัญหากับเรื่องเงินเวลาในความสัมพันธ์ของพี่น้องหรือเพื่อนอะไรกันอย่างเงี้ยมีปัญหาเรื่องเงินกัน
อ๋อมันไม่เป็นไรหรอกคนเขายืมผมไปตั้งเยอะตั้งแยะที่อยู่ใกล้ตัวผมไม่คืนกันไปหมดเลย ผมก็ทวงนะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ทวงแต่ว่า คือมันทำยังไงได้อะคือมันโตมาด้วยกันอ่ะ
รวมๆเท่าไหร่คะที่คนติดเราเยอะแยะมากมาย
โอ้โห
เป็นหลักล้าน
หลายล้านครับหลายล้านครับหลายล้าน
หลายล้านแต่ไม่ถึง 10เนาะ
ก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นครับ
อื้อหือแสดงว่าให้ยืมหลายคน
ใช่ครับ โอ้ยก็หลายคนครับก็คนใกล้ตัวทั้งนั้นนะครับ
และอย่างพี่ลาล่านี่จะเอาคืนยังไงนะคะแบบให้เขา
เรามีข้อตกลงหรืออะไรยังไงกันไหมคะ
เออ
อ๋อก็ผมคุยกับเขาตั้งแต่แรกอยู่แล้วตอนแรกผมแกล้งเขาด้วยซ้ำบอกว่าเอ้ยดอกร้อยละยี่นะ
อา
<laughs> จริงๆแล้วก็มีอะไรก็ให้มาเถอะ คือ
อืม
ตอนนี้มันต้องดูก่อนอย่างเช่นผมก็ถามเขาว่าผม วางแผนชีวิตให้เขาเนี่ย คือไปถึงแบบเลยเมษาไปแล้วด้วยซ้ำผมบอกว่าเมษาพี่มีกี่งานพี่บอกมาสิคือไอ้ในคลิปอะมันสั้นแต่จริงเราคุยกันยาวกว่านั้นเพราะเขาต้องการตัดให้คนสนุกเฉยๆแต่จริงๆแล้วโอ้โหผมเขียนเป็นข้อๆเลยด้วยซ้ำว่าพี่ต้องเดินยังไงพี่ต้องทำยังไงพี่ต้องแก้ไขยังไงพี่ถึงไม่อดตาย
เออ
ครับผมก็เลยรู้ว่าพี่มี2งานใช่ไหมตอนเดือนเมษาพี่มีที่ไหนบ้างพี่ต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้พี่ต้องเก็บเงินตรงนี้ไปตรงไหนพี่ต้องหางานแบบนี้ไงพี่ต้องทำครีมนะพี่ต้องทำกันแดดนะ มันเยอะกว่านั้นครับแต่ว่า ในการที่ออกมาเป็นคลิปเขาเพียงแค่ให้คนตลกเฉยๆ
เข้าไปช่วยบริหารตัวเขาชีวิตของเขา
บริหารชีวิตไปเลย
จริงๆต้องบอกว่ามันมีหลายท่านที่ให้ผมปรึกษาที่มาปรึกษาผมนะครับผมก็ยินดีทุกทางอยู่แล้วแหละคือเขาก็เห็นว่าเราแบบเป็น
อืม
อาจจะเป็นผู้ใหญ่คนนึงแล้วมั้งอะไรเงี้ยโตแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็คือผมก็ทำธุรกิจมาน่าจะก่อนใครอะไรเงี้ยครับผมก็มองว่าการวางแผนการไม่ประมาทมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดและชีวิตผมประมาทมาเยอะละผมก็เลยน่าจะแนะนำคนอื่นได้
จะไม่ถึงขนาดแบบดึงเขามาในร่วมกับธุรกิจของเราอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ครับ อ๋อยังคือมาแล้วแต่ใครมากกว่าว่าถนัดอะไรมากกว่าอย่างพี่เขาก็ถนัดแนวนั้นอยู่แล้วเขาถนัดแนวไลฟ์สดไลฟ์ขายอะไรเงี้ยสร้างคอนเทนต์ก็ควรจะทำแบบนั้นไป
อืม
ครับ
เรียกว่ามีเท่าไหร่ก็คืนเท่านั้น
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ใช่ครับแต่ว่าความรับผิดชอบเขามีอยู่แล้วเขาน่ารัก
แต่ไม่ได้กำหนดระยะเวลาใช่ไหม
ว่าต้องภายในเมื่อไหร่
อ๋อไม่ได้กำหนดไม่ได้กำหนดไม่ได้กำหนดครับไม่ได้กำหนดครับ
อย่างตอนนี้อยากสนิทกับใครเพิ่มเติมไหมคะ
<laughs> เดี๋ยวรอก่อน
เอาเราค่ะเนาะ
ร้อน
โอเค
<laughs> ครับผม
พอแล้ว5 ปีพี่ฟิล์มหา
ค่ะ
ครับผมก็คิดถึงวงการอยู่แล้วครับแล้วผมก็ไป
ค่ะ
เดินเส้นทางในที่ผมชอบผมรักอยู่แล้วไปการเมืองบ้างไปธุรกิจบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ยังไงถ้าได้มีโอกาสเนี่ยก็กลับมาเล่นอยู่แล้วบวกกับทางผู้ใหญ่ทางเชนเขาให้โอกาสด้วยบอก
อืม อืม
ลองอ่านบทนี้ดูซิอะไรเงี้ยในชีวิตจริงในหน้าที่การงานคล้ายๆกันเลยอะไรเงี้ยผมก็ลองอ่านดูว่าเอ้ยรับเลยเพราะว่าสนุกมาก
อืม
แล้วมันก็เหมือนเราจริงๆตรงที่ว่าใน part ของธุรกิจนะไม่ใช่ part แบบ <laughs> ไปมีใครเกาะอะไรเงี้ย คือผมก็มองว่าแบบละครที่แบบว่า ให้แง่คิดให้ความรู้ที่มันเป็นเชิงที่ไม่ใช่แค่แย่งมรดกหรือตบตีอะไรเงี้ยมันน่าเล่นมากอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าที่ผ่านมาคิดถึงมาตลอดเลย
คิดถึงมาตลอดครับแต่ปกติผมจะเลือกบทเยอะมาก
อืม
ก็ค่อนข้างที่จะแบบเยอะกับบทเพราะผมจะรับแต่ตลกครับ
อืม
คือน้อยน้อยมากที่ผมจะมาเล่นแบบนี้เพราะผมไม่ค่อยชอบเล่นอะไรที่เครียดๆเพราะว่า
อืม
แค่บริหารงานในทุกๆวันผมก็เครียดอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับมันก็เลยไม่ค่อยมีตลกให้เล่นเท่าไหร่ในยุคนี้
อ่า ยุคนี้แล้วมันต้องกลับมาในการเล่นละครกันต้องครับ
เคาะสนิมไหมคะ
ต้องเคาะสนิมใหม่ไหมคะ
อ๋อก็บ้างครับก็ ทางเชนเขามีให้ไปเรียน acting เพิ่มเติมมีให้แบบไป ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนที่จะมาเล่นอยู่แล้วครับ
อืม
ก็ถือว่าเป็นการทำงานที่เป็น production ที่มืออาชีพมาก
จริงๆพี่ฟิล์มอยากเล่นบทไหนมากเป็นพิเศษ
ผมก็ชอบตลกครับยังไงผมก็อยากเล่นตลกใช่
ก็ยังรักตลกอยู่
ใช่ผมก็ชอบเล่นแต่ comedy ครับเพราะว่ามันไม่เครียดครับ
อืม
ชอบเล่นอะไรแบบนี้มากกว่ายังไงก็ชอบ comedy
แล้วก่อนอันนี้มีเสนอเข้ามาเยอะไหมคะกับละครต่าง
มีเยอะครับแต่ว่าในยุคในสมัยที่ ละครที่จะสร้างเรตติ้งได้อะครับมันก็เป็นแต่แบบแนวประมาณเนี้ยดราม่าอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่มันก็ไม่ค่อยเหมาะกับผมเท่าไหร่แต่ว่าก็มีผู้จัดที่เขาเอ็นดูเราเขาก็ส่งมาให้ตลอดแต่ส่วนใหญ่เราก็จะเลือกที่แบบเป็นตลกไว้ก่อนอะไรที่เป็นดราม่าเราก็บอกคนอื่นดีกว่าไหมอะไรเงี้ยอืม
ๆการหวนกลับมาอย่างนี้มันต้องมีการแบบ คาดหวังแฟนๆเหมือนกันนะคะพี่ฟิล์ม
ก็คาดหวังครับก็อยากให้เขาประทับใจอยากให้เขาชอบครับแล้วก็ผมก็ทำเต็มที่ครับก็ขอบคุณโอกาสที่ผู้จัดให้ด้วยเพราะว่า ถ้าเกิดว่าเป็นแนวแบบเนี้ยส่วนใหญ่ผู้จัดหลายๆท่านก็อาจจะมองท่านอื่นอะไรเงี้ยเพราะผมก็ถ้าตลกก็อาจ จะแบบดูเหมาะสมกว่าอะไรเงี้ยแต่อย่างนี้เขาให้โอกาสเราเราก็ทำเต็มที่ครับ
อืมอ่ะถ้าหลังจากนี้มีตลกติดต่อเข้ามาคะ
อ๋อแน่นอน <laughs> เล่นอยู่แล้ว
อ่า
ชอบ ชอบแนวนี้ครับ
ให้ฟิล์มฝากค่ะละคร
กับบท
ฝากละครตะวันตกดินนะครับก็ ผมและก็นักแสดงทุกๆท่านนะครับเต็มที่มากๆเลยผมเชื่อว่าเรื่องนี้คุณผู้ชมได้แง่คิดเยอะแยะมากมายเลยครับมันไม่ใช่แบบเป็นเรื่องที่ไกลตัวเลยใกล้ตัวมากเป็นแบบชีวิตของคนเราตะเกียกตะกายหาเงินหาทองออกไปทำมาหากินเพื่อหาความสำเร็จให้กับตัวเองแต่บางทีแบบอาจจะลืมบางจุดไปทะเยอทะยานมากเกินไปมันก็อาจจะลืมว่ามันเกินงามไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็อาจจะสร้างความ ไม่ดีหรือว่าสร้างผลเสียต่อชีวิตของเราได้ก็ ควรจะเดินทางสายกลางอะไรเงี้ยครับ
ติดตามข่าวบันเทิงที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ